การที่โพสต์เอาเงินโบนัสเด้อค่ะทุกคน การที่โพสต์เอาเหรียญโบนัสนะคะ มันจะมีทั้งข้อความแล้วก็ภาพนิ่งเด้อทุกคนเด้อนะคะ ข้อความภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอตรงช่องคุณคิดอะไรอยู่นะคะทุกคน แล้วก็วิดีโอไลฟ์สดเนี่ยนะคะ นี่นะคะ ถ้าเฮาได้ตั้งค่าโบนัส เฮาโพสต์ลงไปค่ะ บ่ว่าจะเป็นโพสต์อะไรก็แล้วแต่นะคะ โพสต์ลงไปเลยค่ะ โพสต์ข้อความ จะเขียนข้อความอีหยังก็ตามแต่เลยค่ะทุกคน เขียนลงไป วันละเท่าไหร่ยิ่งดี เยอะๆยิ่งดีนะคะ ถ้าผู้ใดอยากได้หน่อยก็ลงหน่อยๆ ถ้าผู้ใดอยากได้หลายก็ลงหลายๆ คิดคอนเทนต์ คิดคำคม คิดอีหยังที่เฮาคิดออกค่ะ บ่ว่าจะเป็นคำคม คำคมสอนใจ คำคมความรัก คำคมดราม่า คำคมปัญญาอ่อน คำคมบ้าๆบอๆ คำคมอีหยังก็ได้ค่ะทุกคนค่ะ อัดลงไปเลยค่ะ วันละ 30 ถึง 20 คลิปนะ 20 ข้อความนะคะทุกคน เขียนลงไปเลยนะคะ แล้วก็ภาพนิ่งนะคะ อัดลงไปค่ะทุกคนนะคะ เมื่อวานนี้ยายวาดทำสถิติได้นะคะ ข้อความแล้วก็ภาพนิ่งนะคะ วิดีโอนะคะ 33 คลิปนะคะ รวมทั้งเบิดวิดีโอหนึ่งวิดีโอหนึ่งคลิปนะคะ แล้วก็ภาพนิ่งนะคะ ช่องคุณคิดอะไรอยู่จังซี้นะคะ แล้วก็ข้อความนะคะ ข้อความสักประมาณสัก 25 คลิปพู้นละนะคะ ข้อความ 25 ครั้งนะคะ ที่ลงไปมื้อวานเนี่ยนะคะ เว้นระยะห่างในการลงค่ะทุกคนนะคะ นี่คือเราจะได้เหรียญโบนัสนะคะ สะสมได้นะคะทุกคน ตัดยอดแต่ละเดือนแต่ละเดือนเด้อนะคะ เขียนลงไปเลยค่ะ ข้อความอัดลงไปเลย ผู้ใดคิดหยังออกก็อัดลงไปเลย หรือว่าสวัสดีค่ะทุกคนนู่นนี่นั่น หรือว่าเฮากะเดินไปแบบมีเป้าหมาย สักวันก็สำเร็จเองนี่ เฮาก็ได้หนึ่งข้อความหนึ่งนั่นแล้วก็ลงไปนะคะ อยากเป็นคนที่เธอรัก ไม่อยากเป็นคนรักข้างเดียว อิหยังก็ลงไปนะคะ ลงไปให้มันหลากหลายกลุ่มนะคะ หลากหลายกลุ่มที่ลงไป ลงไป เพราะเราเอาโบนัสนะคะทุกคน บางทีในชีวิตจริงเฮาอาจจะนั่นบ่ได้ เฮาก็เขียน เขียนค่ะ เขียนไปให้มันหลากหลายกลุ่มเป้าหมายที่เขาอ่านของเราเด้อทุกคนเด้อนะคะ บ่ได้พาดพิงถึงผู้ใดผู้หนึ่ง กะเฮาก็บ่ได้นั่นดอก แต่บางคนที่เพิ่นอ่านเพิ่นก็อาจจะแบบพาดพิงหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือเราทำงานของเรานะคะ เพราะว่าหนูอะมันอยู่คนเดียว มันอยู่แบบนี้นะคะ แล้วบัดนี้ก็บ่ได้ไปพาดพิงถึงผู้ใดหรอกค่ะ พวกหนูอยู่แบบธรรมชาติธรรมะหยังไปจังซี้นะคะ อันคำคมที่เราสื่อไปหรือการแสดงที่เราทำไปนะคะ มันก็เป็นแค่คอนเทนต์ เป็นแค่อิหยังล่ะ บทหนึ่งนะคะ ที่เราสื่อออกไป อยากจะให้ทุกๆคนที่ดูสื่อที่ช่องของเราเนี่ย ได้มีรอยยิ้มสนุกสนาน ได้มีอย่างน้อยๆก็พออ่านคำคมหรืออ่านทำอิหยังที่เฮาเขียนไปนะคะ การมีส่วนร่วมการเข้าถึงมันก็จะได้เพิ่มขึ้นเป็นสีเขียวๆนะคะทุกคน อันนี้คือบางคนลงหลายแท้จังซั่นจังซี่นะคะ บางคนเขียนอิหยังกะด้อกะเดี้ยนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเด้อที่เฮาลงไปเบิดซุคลิปนั่น AI มันบ่ดันให้ ให้ช่องนั้นๆเห็นเนาะค่ะ บางทีผู้ใดที่บ่มักเฮาเพิ่นก็บ่ดันไปนะคะ เพิ่นก็จะดันไปหลายๆกลุ่มเป้าหมายจั่งซี้นะคะ อันนี้คือเข้าใจตรงกัน ถ้าได้โบนัสนะคะ ได้ตั้งค่าโบนัส ถ้าได้ตั้งค่าโบนัสก็ลงโบนัส คือนี่ล่ะ เอาข้อความที่ลงไปนี่แหละค่ะ หรือสังเกตช่องยายวาดก็ได้เด้อค่ะ ว่ายายวาดลงเท่าไหร่นะคะ ต่อวันนะคะ ไปไล่เบิ่งในโปรไฟล์ส่วนตัวได้เลยค่ะ เว้นระยะห่างในการลงจั่งซี้นะคะ ยายวาดลงมื้อละจักคลิปนะคะ มีหยังแน่นะคะ ลอกเลียนแบบก็ได้ค่ะ บ่เป็นหยังนะคะ เพราะว่าก็อยากให้ทุกคนสำเร็จคือกันนะคะ คำคมบ้าง คลิปตลกบ้าง คลิปดีบ้าง คลิปมีสาระ คลิปนู่นนี่นั่นนะคะ จะเป็นดราม่า บ่เป็นดราม่าก็เขียนลงไปเลยค่ะ เพราะบางทีชีวิตจริงเราเล่นไม่ได้ พอมาอยู่ในโทรศัพท์นะคะ เฮาก็สามารถเล่นได้นะคะ เพราะผู้ใดผ่านสตรีม ก็ไปลงช่องคุณคิดอะไรอยู่นะคะ ยาวๆนะคะ อัดวิดีโอยาวๆ ไปลงช่องคุณคิดอะไรอยู่ ผู้ใดผ่านเรียวก็ลงเรียวหลายๆ ผู้ใดผ่านโบนัสก็ลงโบนัส เอาโบนัสเพิ่นหลายๆ ผู้ใดผ่านอีหยังต่างๆก็ลงไป แต่ถ้าผู้ใดที่ผ่านเบิดซุอัน เล่นมันเบิดซุห้องเลยเด้อทุกคน เพื่อสะสมเหรียญนะคะ บ่แม่นว่าผ่านเบิดซุห้องแล้วลงแค่สองสามคลิป บ่แม่นเด้นะคะ ยิ่งลงเยอะยิ่งได้เยอะ ยิ่งลงเยอะยิ่งมีโอกาสที่จะเก็บเหรียญเยอะค่ะทุกคนนะคะ 28 มื้อตัดยอดเทื่อนึง วันที่ 21 ก็ตัดยอด วันที่ 26 25 26 ก็โอนเข้าบัญชี ปึ้ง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 จั่งซี้ค่ะนะคะ คนที่ได้หลายคลิปเพิ่นอาจจะปังนะคะ แต่สำหรับเฮาบ่ได้ดัง เฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันปัง เฮ็ดให้มันหลายๆคลิปไว้จั่งซี้เนาะทุกคนเนาะนะคะ เข้าใจตรงกันนะคะทุกคนนะคะ เข้าใจตรงกัน บางคนว่า โอ๊ย เจ้าจะโพสต์อีหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ ว่าซั่น คือหนูโพสต์เอารายได้นะคะ เพราะว่ามันได้ตั้งค่า ห้าตั้งค่าแล้วนะคะ ห้าตั้งค่า หนูก็ต้องโพสต์ทุกห้องนะคะ ทุกห้องคือที่ได้เหรียญเนาะ เข้าใจตรงกันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ผ่าน สู้ๆเด้อนะคะ บางคนได้ตั้งค่าแค่ดาวนะคะ ดาวนี่บ่ได้หวังหยัง เพราะหยังค่ะ นอกจาก FC เขาชื่นชอบคลิปเราเขาถึงมอบให้นะคะ แต่สตรีมกับเรียวกับโบนัส คือระบบเขาทำให้ ถ้าเราขยันเราก็ได้เหรียญ ถ้าเราไม่ขยันเราก็ไม่ได้ แค่นั้นเอง บางคนได้โบนัสแต่เอาเหรียญบ่เป็นนะคะ แต่เอาเหรียญบ่เป็น นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ บางคนได้ตั้งค่าโบนัส 3-4 เดือน แต่เหรียญไม่ขึ้นสักอันนะคะ แต่เหรียญบ่ขึ้น แต่เหรียญบ่ได้หลายจั่งซี้นะคะ ใครทำมากคนนั้นได้มาก ใครทำน้อยคนนั้นได้น้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับความสามารถของเรา ช่องนั้นๆ จะมีคนดูไม่ดูเนาะทุกคนเนาะนะคะ ลงไปเลยเด้อค่ะ บ่ต้องคิดเยอะ บ่ต้องคิดหลาย บ่ต้องไปว่า โอ๊ย มันจะพาดพิงถึงบุคคลนั้นหรือเปล่า อย่าไปคิดหลายค่ะ การทำคลิปก็ลงไปเลยนะคะ ลงไปงอกๆแงกๆ เต้นวิบๆๆไป เต้นงอกๆแงกๆไป ย่างบ้าๆบอๆในกล้องไปค่ะทุกคน แค่นั้นละ ได้แล้วนะคะ ให้มันได้ตั้งค่านะคะ ให้มันได้ตั้งค่า ถ้าเฮาบ่เฮ็ดจักเทื่อก็บ่ได้ เฮาเฮ็ด พอเฮาเฮ็ดสำเร็จแล้วได้ตั้งค่าแล้วสบายค่ะ ถ่ายหยังก็ได้เงิน ถ่ายหยังเหรียญก็ขึ้น ถ่ายหยังก็นั่น แต่ก็ต้องสะสมเหรียญนะคะ เพื่อที่จะให้ สู่เป้าหมาย คอนเทนต์นี้บ่มีคนเบิ่ง การเข้าถึงลดลงติ เฮาต้องซอมเบิ่งนำเด้ ซอมเบิ่งการเข้าถึงลดลงติ อ่ะ เฮาเปลี่ยนใหม่ อ่ะ เปลี่ยนใหม่มาให้ผู้มีส่วนร่วมนำคลิปเฮา จั่งซี้ ข้อความเติมเข้าไปจั่งซี้นะคะ เมื่อวานข้อความยายวาดก็เขียนเข้าไปค่ะ 20 กว่าคลิปนะคะ 20 กว่าข้อความนะคะ ลงสลับสับเปลี่ยนกันไปละ คำคมอีหยัง อันใดที่คิดออกก็จดไว้ อันใดคิดบ่ออกก็ มื้อใดคิดบ่ออกก็ทื่อๆ ไว้ก่อน มื้อใดคิดออกก็ลง ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่ติดตามรับชม พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ไลฟ์สดหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ